สวัสดีทุกท่านด้วยให้กับผม เอ็น เค ซี จี Newcast Gaming กับ Minecraft อีกครั้งวันนี้กับ Minecraft อีกครั้งกับ Minecraft Modded Survival นั่นเองนะ ซึ่งเป็นซีรีส์ใหม่ที่เราจะกำลังจะเริ่มกันนั่นเองนะครับนะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นใน Mod Survival ที่มี Mod Pack ชื่อว่า The Fellowship Mod Pack นั่นเอง ซึ่ง The Fellowship Mod Pack เนี่ย เป็น Mod Pack เกี่ยวกับ ซีรีส์ของ The Lord of the Ring นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นซีรีส์หนังที่ถือว่าโด่งดังกันพอตัวนั่นเองนะ ก็ทุกคนก็อาจจะรู้กันอยู่นะฮะ ก็ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ลองไปดูได้นะ ถือว่าเป็นหนังที่ใช้ได้กันเลยทีเดียวนะฮะ เอาละ ก็วันนี้เราจะมาทำซีรีส์ใหม่ ซึ่งเอ่อเราก็ซีรีส์นี้ก็จะเป็นซีรีส์แบบว่าซีรีส์ยาวเลยนะจนกว่าแบบผมไม่รู้ว่ามันจะจบตอนไหนเหมือนกันนะ แต่ว่าก็ก็จะทำเป็นซีรีส์ยาวไปเลยแล้วกันนะฮะ แบบว่าเผื่อผมไม่มีอะไรอัพก็จะอัพอันนี้ให้ดูกันนะฮะ แบบถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนั่นเองนะฮะ โอ้ my god fuck ติด hunger เท่าไหร่วะเนี่ยยี่สิบสี่โอเคนะฮะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะ ก่อนที่จะเริ่มนะฮะ เราก็ควรจะรอ hunger นี่หายไปก่อน เราจะไม่เสียเอ่อ hunger เยอะนะฮะ ซึ่งเอ่อเป้าหมายของวันแรกนี่เราก็จะเริ่มทำบ้านกันก่อนเพื่อเอาชีวิตรอดนะฮะ โอ้สามสองหนึ่ง yeah เดี๋ยวเราจะเริ่มทำบ้านกันก่อน เราจะแบบมีชีวิตรอดอะไรประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งถ้าเราไม่ทำบ้านนี่มันเอ่ออาจจะชิบหายได้นะ เพราะว่ามอนตอนกลางคืนก็คงไม่มีแต่มอนแบบว่า พวกแบบ creeper ซอมบี้ spider นะฮะ แต่ก็มีพวก golem เก้าร้อยเก้านะฮะ ซึ่งมันก็ต้องโหดกว่าพวกซอมบี้และ creeper แน่นอนนะฮะ ซึ่งปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่านะครับแต่ผมว่าผมจะวัดต่อ <laughs> รู้สึกไม่ได้เล่น Minecraft นาน รู้สึกไปเล่นลีกนานนะไม่ว่า <laughs> งงบางครั้งก็งงเลยนะฮะ ก็เดี๋ยวจะทำขวานก่อนเพื่อความรวดเร็วในการตัดไม้นะฮะ ชบชบเจอจบหนึ่งสองโอ้ขวานมันคราบยังไงวะเนี่ย What the fuck เออ เออมันโหเออเออโอเคได้ขวานละเฮ้ยแล้วโต๊ะล่ะโต๊ะอ๋อโต๊ะอยู่นี่เสียงก็อาจจะไม่ปกติเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ก็มีขี้มูกไม่ <laughs> หนาเกินไปเป็นหวัดแล้วกันนะโอเคนะฮะช่วงนี้ก็เป็นหวัดก็เลยอาจจะเสียงเปลี่ยนนิดหน่อยแต่ก็ยังพอเล่นได้นะก็ยังเล่นได้ตามปกตินะฮะถือว่าแข็งแรงดีนะฮะ ยังไม่ได้เป็นแบบอีโบลงอีโบลาเก้าร้อยเก้านั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราได้ไม้สักประมาณ ยี่สิบ อันแล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มหาทำเลกันละ เพราะว่าแบบทำเทสโตนี่มันขายไม่ค่อยออกนะฮะ ไม่ใช่ละ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบเมียด สิบเกี้ยว เยี่ยเสียบ โอเค โอเค โอ้ shit โอ้ shit Where is the fucking sheep man? Where is the fucking sheep? Where the fucking sheep? Oh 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 sheep lag sheep lag Oh yeah โอเค เดี๋ยวเราต้องทำเตียงด้วย เราจะแบบ skip the night. Who the fuck is that? Wanderer Yasuo โอเค เดี๋ยวเราจะฆ่าแกะสักสามตัว นะ เดี๋ยวเราจะทำ โอ้ shit มันจะมืดแล้วอะ โอเค เดี๋ยวจะสร้างบ้านกันก่อน แบบว่าบ้านเดิมๆเล็กๆกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยขยายธุรกิจธุรกรรมกันตอนหลังแล้วกัน นะฮะ ซึ่งบ้านเราก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะฮะ ผมไม่อยากโดนฆ่าตั้งแต่วันแรกนะฮะ ถ้านี่เป็น hardcore คงอาจจะเน่าตั้งแต่วันแรกอะไรประมาณนั้น คงไม่อยากทำอย่างนั้นนะฮะ โอเค ไม้ไม่พอแน่เลยอ่ะ โอ้ shit ต้องปิดแบบทุกทุกทั่วมุมแล้วอะไรอย่างเงี้ย สอง หนึ่ง โอเค โอ้ยเหลืออีก stack หนึ่งนี่หว่า โอเค น่าจะทันอยู่นะฮะ ซึ่ง เอ่อ crafting table เอ่อ เอ่อ พวกอาจจะมองไม่เห็นนะ จะปรับ brightness เพิ่มขึ้นให้แล้วกัน นะฮะ โอเค เอ่อ โอเค ต่อไปก็ประตูนะ ประตู คือจับ แปะ แล้วก็ปิดหลังคา เออ บ้านหนู บ้านหนูชัดๆนี่มันบ้านสตีฟนี่ว่ะ โอเค อย่างน้อยก็ถือว่าได้บ้านแล้ว นี่มันอะไรวะเนี่ย water อะไร smoke weed อะไม่ใช่ไม่เอา โอเค ต่อไปเราก็ต้องทำเตียงนะฮะ เพื่อเราจะได้นอนกันเลยแล้วกัน หรือแบบ skip ไปตอนเช้า เพื่อหาโรงหาแร่ประมาณนั้น นะฮะ ก็เรียบร้อยนะฮะ sleep please โอเค thank you Good job สำหรับวันแรกนะฮะ โอเค เช้าวันใหม่สดใสร่าเริงนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ <laughs> หมดเวลาต้องห่วงแล้วนะ ก็รู้สึกว่าเราจะชิลกันได้ตอนนี้นะ ซึ่งในแมปนี่ มันโอ้อะไรวะเนี่ย น่าไปอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปดีกว่า นะ ซึ่งอันนี้ก็เป็น ไม่รู้ อันนี้อะไรเนี่ยครับ กำแพงเมืองจีนนะ ผมน่าจะเป็น dungeon หรือไม่ก็กำแพงเมืองจีนหรืออะไรสักอย่างนะซึ่งเมื่อกี้ผมว่าผมเห็น Wanderer แล้วก็เครื่องบินก็บินผ่านนะครับ Wanderer ไปไหนแล้วครับ เฮ้ย อะไรอะ โอเค ตอนนี้ เอ่อ อันนั้น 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 เอ่อ Ender Minion นะฮะ โอ้ ถ้าใครยังจำได้นะฮะ อันนี้จะเป็นสัตว์เลี้ยงเราได้ถ้าเราให้แอปเปิลเขา โอเค เอ่อ เออ อยากให้แอปเปิลนะแต่แถวนี้มันต้นไม้ ต้นไม้ yes เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขออาหารหน่อย Give me some fucking food pig such a pig such a pig such such a pig such a pig เอาหมู โอ้ชิ hello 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 เราต้องจับมินเนอร์มินเดอร์ Ender Minion ให้ได้นะฮะ ความหวังที่ดี โอเค ได้เนื้อหมูพอประมาณแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขุดพยายามหาแอปเปิลให้ได้ หาแอปเปิลมันไม่น่าหายากนี่อะไรบ่อบูชายัญอะไรวะเนี่ย Oh what the fuck Stone Age โอ้ แล้วนั่นมันอะไร โอ้ my god มันเกาะอะไรเนี่ย โอ้ Meditating to see นะฮะ Coven Witch ดูไม่น่าไว้ใจ อย่า เพิ่ง มานะครับ โอเค Give me some apple yeah that will be so good I gonna mine oh yes เดี๋ยวเอากลับไปปลูกด้วยดีกว่านะซึ่งต้นไม้แบบนี้ผมชอบมากเลยนะ แต่ว่าสำหรับไม้นะผมว่าผมชอบไม้ดำมากกว่า เพราะสีมันดูแบบสวยกว่านะแต่ว่าสำหรับต้นไม้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นต้นไม้คลาสสิกที่แบบว่า สามารถปลูกแล้วก็สามารถหาแอปเปิลได้ นะแล้วก็มันหาง่ายมันมันไม่ได้หาง่ายหรอกแต่ว่า มันสามารถหาแอปเปิลได้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวตอนช่วงนี้เรายังไม่ไป เอ่อ Middle Earth กันดีกว่านะ เพราะว่าเรายังไม่พร้อมนะ ซึ่ง Middle Earth นี่ก็จะมีแบบพวกฮอบบงฮอบบิทซารอนเก้าร้อยเก้าแกนดอฟด้วยนะแบบ you shall not pass แอปเปิลนี่มันของหายากจริงๆนะขุดมาประมาณสักร้อยอันยังหาไม่เจอ ผมไม่แน่ใจว่าเราต้องใช้แอปเปิล แบบว่า tame มันหรือเปล่า นะผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่เหมือนกัน นะ Ender Minion เนี่ยเพราะว่าเป็น mod ที่ผมเคยรีวิวมานานแล้ว นะฮะซึ่งก็เลยไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ นะแต่ถ้ามัน tame ได้ก็จะดีมากเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดมันต้องใช้แอปเปิลเนี่ยแหละ อย่าเพิ่งหายไป อย่าบอกว่ามันหายไปแล้วนะ Oh my god Where the fuck are you Where the fuck are you Oh, hello man สอง Emerald กับ Ruby Diamond Helmet What the fuck man มันมันใช้ไม่ได้เลยนะเพื่อน มันใช้ไม่ได้เลย โอ้โห Ender Minion หายไปไหนวะ มันเป็น monster rare ต้องแบบกันแคชเชมอนแล้วกันนะแคชเชมอนมันไม่น่าไปได้เร็วขนาดนั้นนะ มันก็เป็นแค่ Ender Minion เอ่อ for fuck's sake โอเค ก็เดี๋ยวเผื่อเจอมันก็อาจจะกลับไปเทมมันก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเรากลับบ้านไปครับกล่องกันก่อนดีกว่า นะเผื่อเราจะใช้อะไร โอเค ได้กล่องละ แล้วก็เดี๋ยวจะทำ pickaxe แล้วเพื่อไปขุดหินแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้ของของหินมาใช้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะไปสำรวจปราสาท เออ เออกำแพงเมืองจีนนั่นกันแล้วกันนะโอเค สำหรับเราก็ต้องขุดแบบระมัดระวังนะ คือแบบโดนดิกดาว ดีดี ทำไมหินมันหายากจังวะเนี่ย โอ้เจอละเจอหินละโอ้หินบีหินบีหินบีไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอเค หนึ่ง สอง และสามโอเค ต้องการแค่นี้นะ pickaxe นะฮะ ใครใช้ wooden axe เกินแบบว่า หนึ่งวันได้นี่แบบว่ามึงสุดยอดมากนะฮะ ตั้งแต่ประวัติ Minecraft มากูยังไม่เคยเห็นใครใช้ ขนาดนั้นเลยนะฮะ ก็ นะถ้าคุณใช้ก็บอกได้นะฮะ เดี๋ยวจะทำดาบด้วยนะฮะ เพราะว่า เออเราเผื่อเผื่อเราเจอศัตรูในนั้นนะฮะ เราเอาอาหารไปด้วยแอปเปิลเก็บไว้ เราจะไม่กินแอปเปิลนะฮะ ซึ่งเริ่มมาเราก็จะได้นี่ด้วย material unit คือเอ่อสำหรับคืนแรกคุณต้องเตรียมอะไร นะฮะ ก็เขาก็จะมีบอกไว้นี่เป็นไกด์ของ mod mod หนึ่งนะ ซึ่ง เราก็เล่นแบบไม่ต้องตามไกด์นะฮะ ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยเปื่อยตามทางพเนจรนะฮะ ประมาณนั้น มันเป็น dungeon หรือมันเป็นปราสาทร้างที่แบบว่าเอามารก world โอเค กูว่ามันไม่น่าใช่ปราสาทร้างนะฮะ ใจเย็นนะหนูใจเย็น มันไม่สามารถยิงผ่านรูได้ใช่ไหม ไม่น่าได้นะ ฟาร์มแป๊บ ฟาร์มแป๊บ โอ้ shit มัน teleport ได้ มันเป็นบอส Exhaust Berserker โอเค อืมโอเค เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่า Blaze มันยิงผ่านรูได้เปล่า เออฟาร์มฟาร์มแป๊บ โอเค โอ้โหโว้ใช้ได้เลยเพื่อนแต่ช้าไปนะเพื่อน ได้ นะแล้วก็เราน่าจะมีโอกาสเข้าไปขุดเอ่อนั้นได้มากกว่า โอ้โหโว้โว้โว้ เป็นว่าเดี๋ยวเราจะบุกไปประมาณสักข้างบนแล้วกันนะแบบว่า assassin นะฮะ แล้วก็ นี่คือเทคนิคการฆ่า Blaze โดยไม่เสีย เอช พี โว้เช โอ้ สองสาม สี่ห้า โอ้ shit ไม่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  ลงไปเอามากเลยไอ้ดาบเวนนั่นนะแต่ว่า Blaze มันอยู่ข้างล่าง ฮะ Blaze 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 เอ๊ะเอ๊ะ what Wow thank you <laughs> โอ้ได้ Iron Sword Unbreaking สามโอ้ shit fuck screw it <laughs> fuck you fuck you ว้าได้ Blaze Rod กับดาบดาบ iron มาแล้วนะฮะ โอเค ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี นะฮะ ได้ของแบบ enchant มาตั้งแต่ต้นเกมกันเลยทีเดียว นะฮะ โอเค เดี๋ยวเก็บนี่กัน แล้วก็เก็บนี่ โอเค การเริ่มต้นวันแรกที่ดีนะฮะ โอเค ก็ คงจะหมดเวลาแล้วเนาะ นะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วย เอาเสียงเป็นอย่างนั้นด้วยเนี่ย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กัน ถ้าชอบซีรีส์นี้ก็ผมจะพยายามทำต่อไปในรอบหน้าและภายหน้านะฮะ โอเค แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะ ผมเดนมิ่งคุณครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ ไปกันแล้วครับ bye สำหรับ Mod Showcase นะก็อย่าอย่าลืมนะว่าผมยังไม่เลิกนะฮะ ก็เดี๋ยวได้เจอ Mod Showcase กันแน่นอนในอีกไม่ช้านี้นะฮะ โอเค The Return of Mod Showcase นะ โอเค เจอกันจริงๆละ bye.